มันอยู่ในชนุดด้วยเลย
ขึ้นมายิง
ได้ครับ เรา แต่นี่เป็นไม้ทั่ง อันดับแรกเนี่ยเราต้องเอาไม้ค้อนมาพันนี้เลย
ตายทุก
เพราะเรา ถึงจะได้ค่ายได้
เซตไอ้ที่มีปัญหาคือ
ต่อไม้ที่คุยกันนั่นว่า
อืม
เพื่อว่ามันมักว่าให้มีอนุญาตใช่ไหม
อืมอืม
ซึ่งมันตัวนี้เสียเราต้องตัด
มัน
บอกใจหมวกปิดเม็ดกันเม็ดนี่
อืมอืมอืม
มันลูกซี่ซ้อม
อืม
ไว้ตัวนี้เราวิ่งไปซื้อพังงาเนี่ยพ่อไม่เลยตัวอย่างเลย
แต่มันบอกว่า บาร์ตัวนี้กับเครื่องใช่ไหมแต่ต้องตัว
แต่ว่า มัน
บรามพิษ
บามันบอกว่า
พิ ษแต่บา20ไอ้นู่น
บา20แต่ผมถามว่า
มันได้คือได้เราคืน
ใช่
ลงไหม
ซึ่งเราผ้าไม้ปื้อ เราต้องนึกถึงความเป็นจริงว่า
ความจริงใช่
หน้าที่ของหมู่บ้านที่เราไปซื้อไม้
อืม
อะไรประมาณนี้เขาสินรับรองให้ว่ามาเท่านั้นเนี่ย
ว่าเอาใหม่ไหมจ๊ะเตะแปลงนี้
ใช่นี่เป็นตัวแทนของกำนันกำนันไม่อยู่ก็คือ นายช่วยเกนารา นี่พื้นไม้เนี่ย
อืม
เพื่อจะอะไรมันสีมันสวยนี่
อืมอืมอืม
แต่ว่าแค่เนื้อไม้จริงๆงานจริงๆเราตั้งอยู่ราคา30,000นี่
นี่
ครับ อันนั้นคือเขาว่าพอได้ไอ้จะมา
ใช่นะ
แต่ลำใหญ่ๆลำเป็นเทนต้องเทนมันก็มีนะอยู่ตานู่นก็คือ
ถ้าเกิดมาช่วงเศรษฐกิจดีๆ
40,000ว่า
อืมหายไปครึ่งนึงเลยเนาะ
40,000 ให้ไปถึง
นี่
ครับแต่ตอนนี้เลืออยู่60,000เลือ70,000คือเราก็ <laughs> ยังไม่โรงเรียนก็ยังไม่เลย
ขนาดจ่ายเสียงนะ
ครับมัน คือเรา ใช่จริงอะไร
ก็ขอขอบคุณมาก ที่ได้ลุงไม้ความรู้ตรงนี้ แล้วก็ อนาคตอาจจะต้องมีการศึกษาหรือกันขอบคุณมากครับ
ก็มาร่วมนะครับรนก็มาตำรวจภูธรก็มานะครับป่าไม้ อำเภอ นะครับค่อนข้างที่จะ หลักเกณฑ์ต่างๆมันก็จะเป็นกฎระเบียบที่ต้องยึดถือร่วมกันนะครับก็จะเป็นแนวปฏิบัติที่เราอยู่ร่วมกันอย่างปกติ
ไอ้วันที่2ตอนสักประมาณบ่าย 3 โมงได้ เจ้าหน้าที่มาสักประมาณสัก 20-30 นายได้ แล้วก็ลงมาที่ไม้ที่ผมทำงานเนี่ยแต่ขณะนั้นยังไม่มีคนงานอยู่ มีเครื่องเลื่อยโซ่ยนต์เล็ก อยู่หนึ่งเครื่อง แล้วก็ จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ขอตรวจสอบเอกสารไม้ และผมก็ให้เจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบ แล้วก็ มาเจอเครื่องลูกเล็ก ที่ผมสั่งซื้อมาจาก Lazada ด้วยราคา 3,000 กว่าบาท แล้วก็เจ้าหน้าที่เขาแจ้งข้อหาผม ผลิตและนำเข้าเครื่องยนต์เลื่อยโซ่โดยไม่รับอนุญาตจากนายทะเบียน ว่าเครื่องลูกเล็กเนี่ยว่ากฎหมายเขากำหนดแรงไว้เท่าไหร่ แต่ว่าผมมารู้ตอนหลังว่ามัน 0.75 มันไม่ถึงที่กฎหมายเขากำหนด แต่ว่าผมใช้ใบ 20 วันนั้นติดควบคู่อยู่กับเครื่องอ่ะ เจ้าหน้าที่เขาบอกว่ามันผิดใบผิดบ่า เราแค่อยากบอกว่าตอนนี้คือชาวบ้านเขากังวลว่าเพราะชาวบ้านในชุมชนเนี่ยในตำบลเนี่ยเขามีอาชีพทำเรือ ช่วงไหนกี่ยุคคนมาแล้วไง แล้วก็มันก็เกิดปัญหาเนี่ยนะผมว่าเป็นครั้งแรกอะ ผมว่าเคสนี้ผมว่า คือชาวบ้านเขาก็ไม่เห็นด้วยกับการกระทำของรัฐ เนี่ยผมว่าในชุมชนผมมีเป็นร้อยอ่ะ มีเป็นร้อยลูกอ่ะ ต้องอยากให้รัฐนั้น หาทางแก้ไข เพราะว่ามานั้นเครื่องก็อยู่ไม่ได้ทำงานอยู่ เครื่องตั้งอยู่
มีคนไหมตอน
ตอนนั้นไม่มีครับ แต่ว่าผมสักพักผมก็กลับมาเห็นเจ้าหน้าที่เต็มแล้วก็เข้ามาชี้แจงแล้วก็โดนแจ้งข้อหาไป